สร้างเสริมสุขภาพกับหมอสวนดอก โดยคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม ร้อย
สวัสดีทุกท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการสุขภาพจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ
ใช่แล้วครับ วันนี้อยู่กับเราสองคนนะครับ มาด้วยกันสองคน
ใช่แล้วค่ะ
ครับผมผมต้าณัฐพลคำหวังครับ
ทีมสมัชยาหนอล่าค่ะ จากทีมสื่อสารองค์กรงานประชาสัมพันธ์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ
ใช่แล้วครับ ต้องบอกว่าหัวข้อวันนี้ครับพี่ทิพย์ครับ
อืมเป็นยังไง
น่าสนใจมากๆ เป็นอีกหนึ่งมุมมอง อีกหนึ่งบทบาทที่หลายๆ
ค่ะ
คนจะได้มาทำความเข้าใจกัน
ใช่ มาทำความรู้จักด้วยนะคะว่า
ใช่แล้ว
วิสัญญีแพทย์
อ่า
นี่บางคนบอกว่า เอ๊ะไม่เคยได้ยินชื่อนี้
ครับได้ยินแต่
แล้ววิสัญญีแพทย์เป็นแพทย์ไหม เป็นหมอไหมเออ
เออหรือบางคนอาจจะรู้จักหมอดมยา
นี
แล้วจ่ริงๆแล้วเนี่ยอันเดียวกันหรือเปล่าแล้วบทบาทหน้าที่นอกจากจะเป็นหมอดมยาแล้วเนี่ยต้องมีบทบาทหน้าที่อะไรอีกบ้างวันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากที่เราจะได้มาพูดคุยกับทุกท่านนะครับ
ใช่ อืม หลายคนบอกว่าเห็นกราฟิกประชาสัมพันธ์หน้าตาคุ้นเหลือเกินค่ะหมอท่านนี้
อ่า เอ๊ะนะครับคุ้นๆเลยในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับเนาะหลายๆท่านอาจจะได้รับข้อมูลข่าวสารที่เราได้ร่วมแสดงความยินดีกับ
<laughs> ค่ะ เออ อืม
อาจารย์หมออาจารย์แพทย์ของเรานั่นเองซึ่งวันนี้ครับได้มาอยู่ในรายการของเราแล้ว
ค่ะ ใช่แล้วจะมาอีกหนึ่งบทบาท
มาพูดคุย ใช่แล้วนะครับในเรื่องของวิสัญญีแพทย์หมอดมยาหมอผู้ปิดทองหลังพระครับพี่ทิพย์ครับ
ค่ะ นี่ค่ะ ต้อนรับกันเลยนะคะ อาจารย์หมอของเรานะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ภูริพงษ์จันทิมาค่ะ ท่านเป็นอาจารย์ภาควิชาวิสัญญีวิทยาคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่หรือว่าคุณหมอเฟิร์สนะคะ สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดี
ะ
ับอาจารย์หมอคร
ค่ะสวัสดีค่
นี
ับ
ะ สวัสดี่ค่ะ
ครับผมต้อนรับอยู่ด้วยกันครับอาจารย์ถือว่าเป็นครั้งแรกที่อาจารย์ได้มารู้สึกเป็นไงบ้างครับอาจารย์ครับ
จะบอกเลยว่าตื่นเต้นเมื่อคืนนี้ <laughs> เมื่อคืนนี้จะบอกเลยว่าอยู่เวรแต่ว่าก็มี
ค่ะ
ครับ
เวลานอนอยู่นะคะ แต่จะบอกเลยว่านอนไม่หลับมากเลยเพราะเราตื่นเต้นแบบเอ๊ะวันนี้
อืม
ครับ
พรุ่งนี้ออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงนะเราต้องพูดยังไงอะไรหรือเปล่า
อื ม วันนี้อาจารย์มาในบทบาทของวิสัญญีแพทย์แต่ก่อนหน้านี้ต้องขอแสดงความยินดีกับอาจารย์ก่อนครับที่เพิ่งได้รับตำแหน่งมาเลยใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ใช่แล
อาจารย์ครับ
ค่ะขอ้บคุณมากค่ะน้องต้า
ว
อยากให้อาจารย์ได้เล่าให้ฟังสักนิดนึงครับในอีกบทบาทก่อนที่เราจะได้พูดถึงเรื่องราวของวิสัญญีแพทย์หมอผู้ปิดทองหลังพระอาจารย์ได้ไปปฏิบัติภารกิจอะไรมาบ้างในช่วงที่ผ่านมาครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณค่ะ อ่าค่ะได้เลยค่ะจริงๆแล้วนะคะก็ขอแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะอ่าผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ภูริพงษ์จันทิมานะคะหรือว่าชื่อในการประกวดที่ผ่านมาเนี่ยใช้ชื่อว่าเป็นแพทย์หญิงภัครดาจันทิมาค่ะ
อ่า
ซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาวิสัญญีนะคะคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่และดำรงตำแหน่งเป็นนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะเป็นคน
ว้
โอ้โห
ที่เก้าของประเทศไทยด้วยค่ะ
าว ต้องแสดงความยินดีกับอาจารย์
แสดงความยินดีด้วยค่ะ
ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งในช่วงที่ผ่านมาอาจารย์ก็ได้
อาจารย์
ทำหน้าที่ของนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจที่ผ่านมาใช่ไหมครับได้ไปปฏิบัติภารกิจที่ไหนอะไรยังไงบ้างที่สำคัญได้ข่าวว่าอาจารย์เป็นแพทย์อาสาที่ไปออกหน่วยเคลื่อนที่ด้วยใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ก่อนที่จะได้รับตำแหน่งด้วยเหมือนกันคือ
จริงค่ะ
ตั้งแต่ในอดีตยาวนานมาจนถึงตอนนี้ตอนนี้ก็ยังรับบทเป็นแพทย์อาสาเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เป็นแพทย์อาสาอยู่ใช่ค่ะตอน
อ
อ๋อ
นี้ก็ยังเป็นแพทย์อาสาอยู่ค่ะตอน
า
ครับ
นี้
ค่ะ
ผมอาจารย์เล่าให้ฟังสักนิดนึงว่าอาจารย์ได้ไปที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
การเป็นบทบาทของแพทย์อาสานะคะจริงๆแล้วก็ทำมาตั้งแต่ประมาณ
ค่ะ
หกเจ็ด ปีนะคะหลังจาก
อ
โอ้โ
ที่เราจบื
มครับ
ฮ
เฉพาะทางวิสัญญีแล้วค่ะตอนนั้นเริ่มต้นเข้ามาเนี่ยก็คือเริ่มเข้ามาทำเป็นแพทย์อาสาของมูลนิธิพอสวนะคะตอนนั้น
อ๋
ครับ
ใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยก็ได้ก้าวเข้าสู่วงการเขาเรียกวงการและกันมูลนิธิสวนดอก
อ
อ
อื
ค่ะอันนี้ไป
ื
ม
มครับผม
เนี่ยค่ะก็จะเห็นไปนะคะว่าหลังจากที่เราได้เป็นแพทย์อาสากับมูลนิธิสวนดอกนะคะเข้ามาเต็มตัวได้ประมาณ สามสี่ ปีเนี่ย
ครับ
ก็ได้ปฏิบัติภารกิจค่อนข้างหลากหลายแล้วก็
อื
ค่อนข้างหลายพื้นที่นะคะไม่
ม
ค่ะ
ว่าจะเป็นเรื่องของ
ครับ
ออกตรวจผู้ป่วยเยี่ยมบ้านในถิ่นทุรกันดารนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ครับ
จังหวัดภาคเหนือตอนบนนะคะก็อย่างเช่นจังหวัดแม่ฮ่องสอนเอ่ยจังหวัดตากเอ่ยลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านอะไรพวกนี้ค่ะ
ครับ โอ้โห
ก็จะเน้นในพื้นที่ทุรกันดารเป็นหลักนะคะ
โอ้โ
อืมครับ
แล้วก็นอกจากนี้แล้วนะคะก็จะมีเรื่องของการให้ความรู้แล้วก็สอนประชาชนแล้วก็มีการตรวจรักษาแล้วก็ตรวจร่างกายพระภิกษุสามเณรค่ะ
ฮ
อ๋
ที่
อืม
ได้มีเขาเรียกว่าอะไรเหมือนร่วมโครงการกับ
อ ครับ
คณะแพทย์มชของเรานะคะ
ค่ะคือเราเน้นในพื้นที่ห่างไกล
อื ม
ใช่ค่ะ
ครับอื
ทุรกันดาร
ใช่ค่ะ
ม
คือพี่น้องประชาชนใน ในพื้นที่นั้นอาจจะเข้าไม่ถึงเรื่องของการให้บริการ
อ่าใช
ครับ
ทางสาธารณสุขเราก็เลยเอาบริการไปถึงที่เลย
่ ใช่
อ
ใช่ค่ะใกล้ๆ
อืม
ืม
เราจะไม่ไปนะคะเราจะเน้นไกลๆค่ะ
ค่ะ เราจะไปไกล ๆ นะคะอาจารย์ <laughs>
จริงค่ะใช่
แล้วก็อาจารย์อาจารย์ได้เห็นปัญหาหรือว่าความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ไปลงพื้นที่ยังไงบ้างส่วนใหญ่เขาประสบพบเจอกับอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
อืม
โอ้เยอะแยะมากมายเลยค่ะหลังจากที่ ได้ลงไปเห็นพื้นที่จริงๆแล้วเนี่ยเราจะพบเลยค่ะว่าปัญหาของคนไข้อะค่อนข้างเยอะเหมือนกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของระยะทาง
อืม อืมใช่ใช
ค่ะ บางคนเนี่
อืม
่
ยหมู่บ้านเขานะห่างจากโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้บ้านเขามากที่สุดค่ะใช้เวลา หกถึงเจ็ด ชั่วโมง
โอ้โ
โอ้โ
ในการที่จะลง
ห
ฮ
มาเนี่ยค่ะก็เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะสังเกตเห็นเลยว่าทำไมคนไข้เวลามาหาเราทีหนึ่งเนี่ยอาการต้องหนักมากๆจริงๆแล้ว
ครับ อืมใช
อืม
เราในฐานะเป็นหมอนะบางครั้งเราอาจจะคิดในใจว่าทำไมเพิ่งแบบเอ้ยทำไมเพิ่งมาตอน
่
ทำไมเพิ่งมาอืม
นี้ทำไมต้องรอนานขนาดนี้ด้วยพอเราออกพื้นที่ปุ๊บเนี่ยเราเข้าใจเลยค่ะว่าเขาต้องใช้เวลานานอันที่สองเลยค่ะค่ารักษาพยาบาลแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการเดินทางเนี่ย
อืม ครับ อืมนะครับ
ก็
อืม
เนาะ
สูงเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยชาวบ้านที่เขาอยู่ไกลจริงๆเนี่ยกว่าเขาจะมาได้เนี่ยคือถ้าไม่แบบถึงขั้นแบบรุนแรง
ครับ
อันตรายมากขนาดไหนเขาก็ จะไม่ค่อยอยากมาเท่าไหร่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น
อืม
อืม
เขาเรียกว่าเหมือนโอกาสดีของเราเนาะ
ครับ
ค่ะ
กับร่วมกับมูลนิธิสวนดอกของเราเนี่ยค่ะในการที่ลงพื้นที่เราไปถึงที่เลยไปตรวจรักษาเบื้องต้นอะไรที่เราพอรักษาได้อะไรที่เราสามารถช่วยเหลือปฐมพยาบาลได้เบื้องต้นเนี่ย
ใช่ ครับ ครับ
เราก็สามารถมอบให้กับชาวบ้านของเราได้เช่นกันค่ะ
อืม
อืม ครับ
นะคะ ก็ทำร่วมกันกับมูลนิธิโรงพยาบาลสวนดอก
ใช่ค่ะ
ช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมาแล้วก็ออกหน่วยเหมือนกันนะ
อืม ครับ
ใช่
คะก็ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเช่นเดียวกันนะคะ
ผม อ่าวันนี้เราจะได้ให้อาจารย์ได้ถ่ายทอดเรื่องราวให้เราฟังว่าบทบาทหน้าที่ของวิสัญญีแพทย์อาจารย์ครับ
อืม
มีบทบาทหน้าที่อะไรบ้าง ความสำคัญ วันนี้เรามารับรู้รับฟังแล้วก็ทำความเข้าใจ
ใช่
รวมถึงเรียกได้ว่ามาเรียนรู้ไปด้วยกันว่าความสำคัญของวิสัญญีแพทย์เป็นยังไงบทบาทหน้าที่ของอาจารย์ ก่อนอื่นครับอาจารย์ หน้าที่หลักของอาจารย์อยู่ที่ไหนหลายคนสงสัย
เออ
อาจารย์ไปอยู่ที่ไหนของโรงพยาบาล
อาจารย์อยู่ที่ไหน
อาจารย์ครับ เล่าให้เราฟังสักนิดนึงครับ
จริงๆถ้าเกิดว่าคนที่เข้ามาในโรงพยาบาลค่ะก็จะถามหาถ้าสมมติว่าจะหาหมอวิสัญญีนะคะ
อืม
ไปที่เดียวเลยค่ะห้องผ่าตัดค่ะเพราะที่นั่น
ครับ อ๋
อืม
น่ะเป็นที่ทำงานหลักของเรานะ
อ
อ๋
อืม
คะหลักๆเลยเราก็จะทำงานอยู่ในห้องผ่าตัดเป็นหลักอะค่ะ
อ
ครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อยู่ที่ห้องผ่าตัดเลยคือคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์ก็ห้องผ่าตัด
อืม
แล้วอาจจะไม่อยากมีประสบการณ์ด้วย ก็อาจจะไม่ได้เจออาจารย์หมอที่เป็นวิสัญญีแพทย์ใช่
อืม
ใช่ค่ะ
ไหมครับ แล้วที่อาจารย์อยู่ที่ห้องผ่าตัด บทบาทหน้าที่หลักเลยที่อาจารย์อยู่ในห้องผ่าตัด อาจารย์ทำอะไรบ้าง
อ่าจริงๆบทบาทนะคะเราก็ดูตามคนไข้นะคะเราก็จะแบ่งคนไข้ออกเป็นสองกลุ่มด้วยกันช่วงแรกๆ
ครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นอ่าคนไข้อ่าที่นัดมาผ่าตัดนะคะที่ลงตารางไว้ว่าตามคิวผ่าตัดเนี่ยค่ะกับคนไข้อีกกลุ่มนึงก็คือเป็นคนไข้กลุ่มฉุกเฉินนะคะ
อืม
อืม
จริงๆบทบาทของหมอวิสัญญีแพทย์นะคะก็จะมีบทบาทเลยตั้งแต่เริ่มก่อนผ่าตัดค่ะตอนนั้นเนี่ยเราต้องมีการเตรียมผู้ป่วยนะคะเราต้องไปเยี่ยมผู้ป่วยถึงถึงหอผู้ป่วยนะคะก็
อ
อื
ไปซักประ
ืม
ม
วัติตรวจร่างกายนะคะแล้วก็ดูผลเลือดผลแลบต่างๆผลเอ็กซเรย์ผลตรวจทางคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะคะเพื่อเตรียมความพร้อมให้คนไข้เนี่ยมีความพร้อมมากที่สุดค่ะในการดมยาสลบแล้วก็ในการเข้ารับการผ่าตัดนะคะและหลังจาก
ค่ะ อืม
อืม
ที่เราเตรียมคนไข้เรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็มีการพูดคุยอย่างคนไข้บางคนนะคะค
ครับ ครับ
ุณต้าคุณทิพย์
ครับ
ค่ะ
ก็จะมีความกังวล
อ
อืมใช่
อ่ากลัวว่าแบบ
า
ใช่
อ่ะคนไข้ดมยาสลบปุ๊บเนี่ยกลัวจะไม่ตื่น
อ
เออถูกต้องค่ะ
หลายคนเหมือนกัน
ืม
อาจารย์
ใช่ก็แบบว่าคุณหมอหลังจากที่ป้าหลับไปเนี่ยป้าจะตื่นไหม
เอ
เออ
ป้าจะมีการตื่นระหว่างผ่าตัดหรือเปล่าหรือป้าหลับไปเลย
อ
เออ
ป้าจะไม่ตื่นเลยอันนี้
อืม
แม่จะเป็นอะหยังก็หน้าหมอนะ
ก็จะมีความกังวล
เออ
ครับ
แม่นค่ะ
มันเป็นความกังวลใจนะคะ
อีแม่ใจบดีอย่างเงี้ยค่ะอีแม่
<chuckles>
เออ
กลัวอีแม่บักให้ผ่าตัดบักให้ดมยา
อืม
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะก็จะมีหลากหลายคำถามมีหลากหลายความกังวล
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นบทบาทของเราที่ชัดเจนนะคะในการคลายความกังวลแล้วก็ให้ความรู้กับคนไข้นะคะช่วยให้คนไข้เนี่ยคลายความกังวลแล้วก็เกิดความสบายใจ
อืม ครับ
อืม
และมั่นใจในตัวเรามากขึ้น
อื
อื
นะคะ หลังจากที่เราคลายความกังวลปุ๊บคุยกับคนไข้เรียบร้อยปุ๊บเช้าต่อไปวันผ่าตัดเนี่ยค่ะเราก็จะมีการเตรียมของเตรียมยาเตรียมอุปกรณ์อะไรต่างๆ
ม ครับ
เพื่อไว้ใช้กับดมยาสลบ แล้วก็อุปกรณ์ที่เอาไว้ใช้ดูแลในระหว่างการผ่าตัด
ค่ะ
นะคะซึ่งในระหว่างตรงนี้ระหว่างที่หมอผ่าตัดผ่าตัดไปนะคะแล้วก็มีการเฝ้าระวังนะคะเขาเรียกว่าเหมือนการให้ยาให้น้ำให้เลือดต่างๆ
อืม ครับ อ
แล้วก็มีการเฝ้าระวังให้
ืม
อืม
ประหนึ่งเหมือนกับว่าคนไข้เนี่ยค่ะหลับอยู่ในห้องผ่าตัดหลับอย่างสบาย
อ
ครับ
นะคะหลับสืบายไม่มีการฝันเลยนะคะหมายถึงว่าพอหลับปุ๊บเนี่ย
ม
อ๋อ
ตื่นมาอีกทีก็คือผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้ว
อ๋
ใช
เออ
่
อ
เขาถึงบอกว่าหมอวิสัญญีนี่เป็นคนที่หายใจแทนผู้ป่วยระหว่างผ่าตัด
ใช่ อ่า
เอ
อืม
อ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ คำนี้สุดยอดเลย
ใช่
อืม
ค่ะ
หลายคนสงสัยอาจารย์ ระหว่างผ่าตัดเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้าง เขาหลับอาจารย์ฮะ คือบางคนไม่รู้ตัวเลยตื่นมาอีกทีเหมือนที่อาจารย์หมอบอกว่าอ่ะผ่าตัดเสร็จแล้ว
อ่า ค่ะ
ในระหว่างที่เขาหลับไปหรือว่าระหว่างผ่าตัดเกิดอะไรขึ้นกับกับผู้ที่ต้องได้รับการผ่าตัดบ้างครับอาจารย์หมอครับ
อ่าโอเคค่ะท่านผู้ชมนะอาจจะเคยเห็นคลิปบางคลิปนะคะที่บอกว่าจะมีการร้องเพลง
อืม
อ่
เออ
อ่าตอนแบบให้ดมออกซิเจนไปอ่ามามา
ามามามาหมูเด้งนี่แหละ
เออ
หมูเด้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็
จะอยู่ได้สักกี่วิ
อ่าใช่ลองดูซิว่าจะทนได้ขนาดไหนนะคะอันนี้ก็หลักๆเลยนะคะเราก็จะให้คนไข้ดมออกซิเจนก่อนในห้องผ่าตัดนะคะแล้วก็อ่าให้ยาทางน้ำเกลือนะคะก็คือเป็นยานอนหลับนะคะฉีดให้
อืม กับ
อืม
คนไข้ไปคนไข้จะค่อยๆหลับไปหลับไปเรื่อยๆอะค่ะหลับแบบหลับสนิทเลยนะคะไม่ได้หลับฝันเหมือนแบบเราหลับทั่วไปนะคะอันนี้
อืม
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 ก็คือ อ่าเป็นยาเหมือนเขาเรียกว่าเป็นการกดประสาทให้หลับลึกไปเลย
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
อืม
ใช
ผม
คือบางคนอาจจะศึกษามาเยอะน้องต้า
่
พอจะต้องเข้าห้องผ่าตัด
<chuckles>
พอจะต้องดมยา ร่างกายอาจจะต่อต้านอ่ะรู้ละ เดี๋ยวถ้าหมอเอา
อา
ที่ครอบมา ฉันจะ
อ่า
ใช่
ต้องหลับแน่ๆอย่างเงี้ยค่ะ
ใช
เป็นไปได้ไหมครั่บอาจารย์ที่จะไม่หลับ
อืม
โอ้
เป็นไปได้ยาก
เป็นไปได้ยากมากเลยค่ะเอาจริงๆค่ะ
<chuckles> ครับ
คือถึงคนแบบว่ามีมีมีคนไข้เคยบอกนะคะบอกว่าเนี่ยหมอป้าเนี่ยหลับยากมากเลยนะกินยานอน
อืม
เออ
หลับยังไงก็ไม่หลับเลยและยาหมอเนี่ยป้าจะหลับหรือเปล่าเนี่ย
เออ
อืม
ก็เห็นหลับทุกรายนะคะเอาจริง
อ้อ
พยายามให้ลองนับหนึ่งถึงสิบนะคะประมาณหกถึงเจ็ดค่ะก็ไปแล้ว
ไปแล้วเหรอคะ
อื
เรียบร้อยค่ะหลับไป
อืม
มนี่ไงอา
อ่าจริงๆ
ใช่
ก็
นอกจากการดมยาสลบต้องบอกว่าวิสัญญีแพทย์ก็คือเป็นคนที่ระงับอาการปวดใช่ไหมคะ
อ
ใช่ใช่
อาจารย์
ืม
ค่ะ
ด้วยเช่นกัน
อืม
ใช
อาจารย์ลอง่เล่าให้เราฟังสักนิดหนึ่งว่า บทบาทหน้าที่นี้มีความสำคัญยังไง การระงับความปวดคืออะไร แล้วก็เราจะต้องทำยังไงบ้างครับอาจารย์หมอ
อืม
ค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะคะนอกจากวิธีการระงับความรู้สึกด้วยวิธีดมยาสลบของเรานะคะก็จะมี
ค่ะ
ครับ
อีกหลายวิธีเหมือนกันค่ะไม่ว่าจะเป็นการบล็อกหลังจะเคยได้ยินอยู่ละว่าการบล็อกหลังเนี่ยก็คือเป็นการฉีดยาชาเข้าไปที่หลังนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการชาตั้งแต่ระดับส่วนล่างลงไปครึ่งตัวของคนไข้ลงไป
ใช่ๆ อืม
อืม
และหลังผ่าตัดนะคะคนไข้ก็จะไม่มีความรู้สึกนะคะจะชาอยู่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง
อืม
นะคะหลังจากนั้นคนไข้ก็จะไม่มีอาการปวดด้วยไม่ค่อยปวดเท่าไหร่หลังจากที่ยังมีฤทธิ์ยาชาอยู่นะคะ
ครับ
แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือว่าเป็นการฉีดยาชาสกัดเส้นประสาทโดยเฉพาะของเราเลยเพราะเราต้องการ
อืม
อืม
อยากจะให้ ส่วนเนี้ยชาหรือว่าส่วนเนี้ยไม่ปวดไม่มีความรู้สึกอะไรเรา
อ๋
ชาเฉพาะ
ก็จะ
อ
ที่อย่างเงี้ยเหรอคะอาจารย์อ้อ
ใช่ค่ะเขาเรียกว่าการระงับชาเฉพาะที่เหมือนกัน
ครับ
ค่ะก็คือว่าสมมติว่าคนไข้ผ่าตัดขานะคะแล้วหลังจากที่ผ่าตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราไม่อยากให้คนไข้ปวดตรงขาบริเวณที่ผ่าตัดปุ๊บเนี่ย
อืม ครับ
เราก็จะมีวิธีในการฉีดยาชาสกัดเส้นประสาทหรือว่าบล็อกเส้นประสาทที่ไปเลี้ยงตรงขาที่ผ่าตัดตรงนั้นเพื่อให้คนไข้เนี่ยมีอาการชาต่อเนื่องหลังจากผ่าตัดได้อีกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลัง
อ๋อ อืม
อืม
ผ่าตัดไปเนี่ยค่ะคนไข้ก็จะมีอาการชาร่วมด้วยแล้วก็จะสามารถคุมปวดด้วยคนไข้ก็ยังจะไม่ปวดนะคะตราบใดที่ยังมีฤทธิ์ยาชาอยู่
ครับ อ๋อ
เราจะชานานสุดนี่ประมาณกี่ชั่วโมงคะอาจารย์
จริงๆแล้วแต่วิธีค่ะถ้าสมมติว่าฉีดยาชาครั้งเดียวนะคะก็อย่างมากก็ประมาณ
อืม
หกถึงแปด ชั่วโมง
ครับ
ในการที่คุมอาการชานี้ได้อยู่
อืม
อืม
แต่ถ้าสมมติว่าเรามีวิธีอีกวิธีหนึ่งก็คือการใส่สายยาชาเข้าไปเลยซึ่งใส่สายยาชาเนี่ยค่ะก็จะมีการให้ยาชาต่อเนื่องทั้งวันทั้งคืนเลยเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ครับ อืม ครับ
โอ้
คนไข้ก็จะยังไม่ปวดก็ยังมีอาการชาอืยู่จนกว่ายาชาเนี่ยเราจะเอาสายออก
อ ม อ
นะคะบางครั้งอ่ะ
ืม
ลองยกตัวอย่างนะคะที่ที่หมอเคยเจอนะคะก็
ครับ
ค่ะ
คือเป็นการผ่าตัดเปลี่ยนหัวเข่าในคนไข้ผู้สูงอายุเนี่ยค่ะแล้ว
อืม
ครับ
ก็จะมีการใส่สายยาชาตรงบริเวณต้นขานะคะเพื่อให้ยาชาเนี่ยมันออกฤทธิ์บริเวณหัวเข่าตรงที่เขาผ่าที่เขาเปลี่ยนไปนะคะเราจะใส่สายยาชาไว้ประมาณ
อืมอ๋อ อืม
สองถึงสาม วัน
อ๋อ
จนกว่าคนไข้เนี่ยจะเริ่มกายภาพแล้วออกจากโรงพยาบาลเราถึงจะเอาออกให้
อื
เนี่ยค่ะอันนี้คนไข้ก็จะเกิดความรู้สึกเหมือน
ม
happy หลังจากผ่าตัดปุ๊บเนี่ยเขาไม่ปวดเลยเขาก็จะมีความสุขละแล้วเขาก็จะแบบ
ครับ
อืม
สามารถที่จะกายภาพได้และผลลัพธ์ที่หลังผ่าตัดออกไปเนี่ยก็จะดีขึ้นด้วยค่ะอันนี้ก็จะเป็นบทบาทแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนเหมือนเป็นแบบเขาเรียกเหมือนมนต์วิเศษของหมอดมยาเนาะที่ทำให้
อืม เออ ใช
เออ
คน่ไข้เนี่ยไม่ปวดหลังผ่าตัดนะคะ
คือถ้าคนไข้ที่
ครับผม
ใช
เคยใช้บริ่การเขาจะบอกว่าหมอดมยานี้เหมือนเป็นหมอวิเศษที่ทำให้ไม่เจ็บไม่ปวดเลย
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้โฮ สุดยอด
อืม
อาจารย์ครับ แล้วอย่างนี้หลายท่านอาจจะกังวลว่า เอ๊ะ พอดมยาสลบหรือว่ามีการระงับการปวด ผลที่ตามมามันมีผลข้างเคียงอะไรไหมที่เราอาจจะต้องระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งว่าต้องดูแลสุขภาพหรือว่าจะต้องเฝ้าระวังอะไรไหมหลังจากที่เราได้รับการผ่าตัดตรงนี้ครับ
อืม
อืม
อาจารย์ครับ
ค่ะก็ผลข้างเคียงนะคะอันนี้ก็ ในช่วงก่อนผ่าตัดนะคะก็มีผู้ป่วยถามเยอะเหมือนกันนะคะว่าหลังจากดมยาสลบเสร็จปุ๊บเนี่ยจะมีผลข้างเคียงยังไงบ้าง
อืม ครับ
นะคะอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับ การระงับความรู้สึกนะคะว่าเราใช้วิธีไหนถ้าเป็นวิธีการดมยาสลบเนี่ยสิ่งที่อาจจะพบบ่อยได้ก็คือเรื่องของการคลื่นไส้อาเจียนหลังจากที่ฟื้น
ครับ อืม
อืม
ฤทธิ์ดมยาสลบขึ้นมานะคะก็บางคนอาจจะตื่นมามีอาการเจ็บคอระคายเคืองคอคอแห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ อืม
ก็อาจจะมีอาการเหล่านี้ได้ซึ่งสามารถพบบ่อยแล้วก็สามารถหายเองได้
อ๋อ
นะคะอาจจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันคนไข้ก็จะกลับมามีอาการปกติ
อืม
ได้เช่นกันค่ะแต่ถ้าสมมติว่าเป็นวิธีบล็อกหลังอะค่ะก็
อืม
ครับ
จะเห็นว่า หมอเนาะหมอก็จะมีการแนะนำคนไข้เนาะว่าหลังบล็อกหลังปุ๊บเนี่ยควรจะนอนราบประมาณ
ครับ
สี่ถึงหกชั่วโมง
อื
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ค่ะเราป้องกันเพราะว่าเพื่อไม่ให้คนไข้เนี่ยหลังจากที่เราบล็อกหลังไปปุ๊บเนี่ยจะมีอาการปวดหัวหลังบล็อกหลัง
ม
อื
อือ
เราก็จะแนะนำให้คนไข้นอนราบไปก่อนนะคะ สี่ถึงหก ชั่วโมง เพราะว่าผลข้างเคียงที่พบบ่อยจากการที่บล็อกหลังไปก็คือเรื่องของการปวดหัวหลังจากที่บล็อกหลังไปค่ะ
ครับ ครับ อืม อื
ปวดหลังปวดเอวนี่มีไหมคะอาจารย์อย่าง
ม
ปวดหลังปวดเอว
คุณแม่หลังคลอดไงค่ะ
จริงๆนะคะก็คือสมัยก่อนน่ะก็คือเข็มบล็อกหลังมันจะใหญ่มากเลยเนาะถ้าเทียบกับ
อืมใช่
อืม
สมัยนี้อะค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็คือถามว่าเกิดขึ้นได้ไหมน้อยมากๆเลยค่ะ
อ
น้อยมากเลืยที่จะ
อืมื
ม
บอกว่าปวดหลังปวดเอวหลังจากที่บล็อกหลังไปเพราะว่าตอนนี้ค่ะคือวิทยาการต่างๆเทคโนโลยีต่างๆมันค่อนข้างเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเข็มที่เราบล็อกหลังไปเนี่ยเข็มจะน้อยมากๆน้อยกว่าเข็มเจาะเลือดอีกนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ครับ เนาะ ใช่อา อืม
คนไข้ทุกคนไม่ต้องกังวลนะคะว่าบล็อกหลังแล้วจะปวดหลังตามมาหรือเปล่าค่ะ
ครับ
อืมนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้หลายคนไม่ไม่กล้าที่จะเข้ารับการผ่าตัด
อืม อา
เพราะอาจจะมีข้อกังวลใจอย่างอาจารย์บอกบางคนอาจจะกลัวดมยาสลบไปแล้วหลับแล้วไม่ตื่นเออ
อ่
ครับ
บางคนก็อาจจะกลัวเอฟเฟกต์ที่มันจะตามมาอืม
า
อืมครับ
อืม
แต่ก็อย่างที่อาจารย์บอกว่าถ้าเรามีวิสัญญีแพทย์อยู่ข้างๆขอให้อุ่นใจนะคะ
ผม เนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
ครับผมเมื่อกี้อาจารย์เราพูดถึงในระหว่างการผ่าตัดทำอะไรบ้างหลังจากผ่าตัดวิสัญญีแพทย์ได้ดูแลผู้ป่วยยังไงบ้างนี้อยากถามอาจารย์หมอนิดนึงว่าก่อนการผ่าตัดครับอาจารย์เราควรที่จะเตรียมตัวยังไงเพื่อที่จะให้มีความพร้อมที่จะมาเจอคุณหมอมาเจอวิสัญญีแพทย์มาเจอคุณหมอในห้องผ่าตัดเราจะต้อง
อืม
อืม
เตรียมความพร้อมอะไรบ้างครับอาจารย์ในในตอนนี้
โอเคค่ะอ่าเตรียมความพร้อมก่อนผ่าตัดนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยค่ะก็คือเรื่องของการงดน้ำงดอาหารค่ะ
อืม
อืม
เพราะว่าอ่าในช่วงระงับความรู้สึกนะคะมันก็ต้องมีการแบบสอดท่อช่วยหายใจเนาะหรือว่าคนไข้ที่หมดสติไปแล้วหรือว่าหลับไปแล้วค่ะบางครั้งอาจจะมีปัญหาเรื่องของการสำลักถ้าสมมุติว่า
อ๋
อืม
เราอ่าแอบกินข้าวกินน้ำหรือกินอะไรเข้าไปก่อนดมยาสลบปุ๊บเนี่ย
อ
ครับ
อ่าบางครั้งการดมยาสลบปุ๊บเนี่ยอาจจะเป็นการกระตุ้นทำให้คนไข้เนี่ยมีอาการสำลักขึ้นมาได้
อื
แล้วพอสำลักลง
อืม
ม
ปอดปุ๊บเนี่ยปัญหาที่ตามมาก็อาจจะมีอาการปอดติดเชื้อปอดอักเสบได้ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เน้นย้ำให้กับคนไข้ทุกคนก่อนผ่าตัดนะคะถ้าสมมติว่าคุณหมอเขาแนะนำนะคะก็คือการงดน้ำงดอาหารเนี่ยอย่างเช่นถ้าเป็นอาหารมื้อหนักๆเลยอย่างเช่นพวกอาหารข้าวที่เป็นมื้อจริงๆเลยอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแนะนำให้งดอาหารอย่างน้อยแปดชั่วโมงก่อนผ่าตัดนะคะแต่ถ้า
ค่ะ อืม
อืม
สมมติว่าเป็นพวกนมธรรมดาหรือว่าเป็นอาหารอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อาหารที่เป็นกากอ่อนๆเลยค่ะก็จะประมาณหกชั่วโมง
อ
นะคะแต่ถ้าสมมติ
อืม
ืม
ว่าเป็นเด็กเล็กๆนะคะที่ยังกินนมแม่อยู่ก็ประมาณถึงสี่ชั่วโมงนะคะแต่ถ้าสมมติว่าเป็นน้ำเปล่าธรรมดาเนี่ยค่ะคุณตา
ครับ ครับ
ก็จะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะคะอย่างน้อยนะคะ
อืม
ในการงดน้ำเปล่าหรือว่าเป็นพวกน้ำที่มันไม่มีกากค่ะอย่างเช่นแบบว่าเป็น
อืม
อ๋อ
กาแฟดำที่ไม่มีกากอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้เหมือนกัน
อ่า
ใช่ค่ะก็จะอย่างน้อยสองชั่วโมง
อืม
อันนี้ก็
นะคะ
โอ้
คือเหตุผลว่าทำไมจะต้องงดงดข้าวงดน้ำ
อืม
อืม
เออบางคนก็
เนาะ
ใช
ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องงด
่ ใช่
ใช่นะครับอา
<chuckles>
<laughs> อาจารย์คะเคยมีไหมคะเคสที่แบบว่า
ครับ
ระหว่างผ่าตัดไปแล้วเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายอะค่ะระหว่างที่เขาหลับไปแล้วแบบมีอะไรเกิดขึ้นเงี้ยค่ะอืม
อืม อืม
จริงๆแล้วจะบอกทุกท่านนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่การรักษาของแพทย์มันก็จะมีอาการข้างเคียงหรือผลแทรกซ้อนได้อย่างเช่น
เนาะครับ
อืม
การดมยาสลบหรือว่าการบล็อกหลังเนี่ยค่ะก็อาจจะมีเขาเรียกว่าเหมือนผลแทรกซ้อนได้เกิดขึ้นได้ทุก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 สถานการณ์เนี่ยค่ะ
อืม
อืม
เพียงแค่ว่าเราสามารถที่จะเช็คได้ตรวจสอบได้นะคะว่าแบบเอ้ยคนไข้มีอาการผลแทรกซ้อนตอนนี้นะแล้วก็ให้การรักษาอย่างทันท่วงทีค่ะ
อ
ครับ
ก็อย่างเช่นืถ้าสมมติว่าคนไข้บางคนอาการหนักๆมากๆอย่างเช่นคนไข้เคสอุบัติเหตุเนี่ยค่ะ
ม ค่ะ อ่า
คุณทิพย์ก็บางครั้งก็อาจจะมีอาการแบบว่าหัวใจหยุดเต้นเลยระหว่างผ่าตัดก็มีเหมือนกัน
อ๋
โอ
ใช
อ
่
้
ค่ะก็แล้วแต่อ่ามันมันแล้วแต่เคสนะคะเนาะว่าบางเคสจริงๆเนี่ยอาการเขาหนักมากจริงๆเนี่ยค่ะบางครั้งเนี่ยก็จะ
ครับ
อืม
มีอาการเสียเลือดเสียเนื้อเป็นค่อนข้างเยอะเหมือนกันก็อาอาจจะมีอาการหัวใจหยุดเต้นได้ตอนนั้นเราก็ต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างวิสัญญีแพทย์วิสัญญีพยาบาลนะคะแล้วก็ทีมแพทย์ผ่าตัดแล้วก็บุคลากรที่อยู่ในห้องผ่าตัดทุกท่านนะคะก็จะมีการช่วยเหลือ
ครับ
อืม
กู้ชีพขึ้นมา ซี พี อาร์ ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้คนไข้ของเราเนี่ยกลับมาเป็นปกติให้เร็วที่สุดเท่าที่จะ
อืม
อืม
ทำได้อันนี้ก็สามารถเกิดขึ้นได้เช่นกัน
ค่ะคือ
โอ้โฮ
ค่ะ
มันก็ต้องมันแต่ว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นน้อยนะคะอาจารย์
น้อยน้อยมากๆเลยค่ะใช่
อืม
อืม
ค่ะ
คือถ้าคนปกติไม่ได้ไม่ได้ประสบอุบัติเหตุคือเป็นโรคประจำตัวที่จะต้องเข้ารับการผ่าตัดหรือคุณแม่ที่จะไป
ครับ
อ่า
ผ่าคลอดเนี่ย
อ่
อืม
แทบไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
า ใช
อืมใช่
่ ใช่ค่ะก็คืออยากให้คนไข้อ่าวางใจนะคะไว้ใจพวกเราวิสัญญีแพทย์ทุกท่านนะคะว่า
ครับ
เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้ามาในห้องผ่าตัดแล้วปุ๊บเนี่ยคุณจะอยู่ในภายใต้การดูแลของวิสัญญีแพทย์นะคะคุณจะมีความปลอดภัยค่ะต้องเชื่อมือพวกเรา
อืม ใช
นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งแบบอ่ะอย่างคุณแม่อย่างค่ะที่เขามาผ่าคลอดเนาะบางคนเนี่ย
่ ครับ
อืม
คือเขาอยากจะดมยาสลบเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเราก็จะมีวิธีในการอ่าแนะนำคนไข้
ครับ
อย่างค่ะว่าจริงๆแล้วอยากจะถ้าไม่มีข้อห้ามอะไรเราอยากจะให้คุณคุณแม่บล็อกหลังมากกว่านะคะก็
อืม อืม
อืม
อย่างที่บอกเลยเราสามารถที่จะแบบว่าอุ๊ยเห็นหน้าลูกเลยนะแบบว่าหลังจากที่
อ๋อใช
อ๋อ
ลูกคลอดออก่มาปุ๊บเราสามารถที่จะเห็นหน้าลูกหอมแก้มลูกได้เลยอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็
อืม
คุณแม่ไม่ต้องเสี่ยงในการดมยาสลบหรือว่าผลข้างเคียงที่ผลดมยาสลบของเราเนี่ยอาจจะส่งผลไปกับลูกได้
ครับ
อืม
เช่นกันนี้ค่ะอันนี้ก็ให้คุณแม่วางใจได้เลยนะคะว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยถ้าคุณหมอวิสัญญีนะคะได้แนะนำคุณแม่ไปนะคะแล้วก็คุณแม่มีคำถามอะไรหรือข้อกังวลใจอะไรเนี่ยคุณแม่สามารถซักถามคุณหมอได้เลยนะคุณแม่เชื่อใจหมอค่ะว่าพวกเราจะทำให้คุณแม่ทุกท่านนะคะหรือว่าคนไข้ทุกท่านที่มาผ่าตัดนะคะเกิดความปลอดภัยในระหว่างการผ่าตัดแน่นอนค่ะ
ค่ะ อืม โอ้โหอันนี้ก็เป็นบทบาทอาจารย์แล้วก็รวมไปถึงวิสัญญีแพทย์ในห้องผ่าตัดไปแล้วค่ะอาจารย์หลายคนอยากรู้ว่านอกเหนือจากการที่เราอยู่ในห้องผ่าตัด
ครับ ครับ
นอกห้องผ่าตัดเราทำอะไรบ้างคะ
อืมอืม
อ่าจริงๆนอกห้องผ่าตัดเราก็ทำงานเหมือนกัน
อาจารย์
ไม่ใช่ว่าอยู่แค่ในห้องผ่าตัดอย่างเดียว
ครับ
เออ
อืม
นะคะนอกห้องผ่าตัดแล้วจริงๆบทบาทของวิสัญญีนอกจากการดมยาสลบแล้วปุ๊บเนี่ยเราอ่ายังมีบทบาทในการที่จะไปดูผู้ป่วยวิกฤตนะ
ครับ
อ
คะอย่างเช่นแบบคนไข้ไอ
ืม
ซียู อย่างที่ท่านผู้ชมเคยอาจจะเคยได้ยินนะคะห้อง ไอซี
ครับ
ยู อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
บทบาทวิสัญญีแพทย์ของเราก็จะมีบทบาทตรงนี้ด้วยก็คือไปดูคนไข้วิกฤต
ครับ
นะคะช่วยกันดูแลรักษาคนไข้กลุ่มนี้และอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของคลินิกระงับปวด
อืม
อ๋
นะคะคุณทิพย์ก็คือ
ค่ะ
อ
ว่าเราก็จะมีอย่างสวนดอกของเราค่ะก็จะมีคลินิกระงับปวดของเราซึ่งจะเป็นการให้คำปรึกษาการดูแล
อืม
ครับ
รักษาคนไข้ที่มีอาการปวดเรื้อรังอย่างเช่น
อืม
ปวดมะเร็งต่างๆอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเป็นกลุ่มอาการปวดต่างๆที่มีอาการปวดค่อนข้างระยะเวลาค่อนข้างนานและต้องใช้
ครับ
อืม
ยาเฉพาะในการรักษาอยู่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นบทบาทของวิสัญญีแพทย์เหมือนกัน
ครับ
อา
ในการดูแลเรื่องของการระงับปวดนะคะ
ค่ะ อันนี้คุณพ่อคุณแม่ฟังอยู่ที่บ้านน้องต้าบอกว่า
อืม ครับ
เจ็บแอวมัน เจ็บหัวเข่ามัน ไปได้ไหมคะคลินิกนี้
คลินิก
อ่า <laughs> ไปได้จริงๆไปได้นะคะก็จะมีวิธีการดูแลให้อะค่ะว่า
<laughs>
อืม
อืม
อ่าเขาก็จะมีวิสัญญีแพทย์ในการประเมินนะคะว่าอาการปวดระดับตรงนี้อย่างเงี้ยค่ะเราจะใช้วิธีการรักษายังไง
ครับ
อื
อย่างบางคน
อืม
ม
อ่าแค่กินยาแล้วก็กายภาพก็หายละอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าบางคนอาจจะต้องใช้วิธีเขาเรียกว่าเหมือนเป็นแบบ
อ๋อ
หัตถการพิเศษอย่างเช่นการฉีดยาชาเฉพาะที่ลงไปอย่างเงี้ยค่ะเพื่อ
อืม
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 ระงับปวดตรงนั้นอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจแล้วก็ขึ้นอยู่กับการให้คำแนะนำ
ครับ
ของวิสัญญีแพทย์ท่านนั้นๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ ช่วงสุดท้ายของรายการครับ ให้อาจารย์หมอได้ฝากถึงความสำคัญของวิสัญญีแพทย์ อยากจะให้ได้ฟังแล้วรู้สึกอุ่นใจอยู่ในความดูแลของวิสัญญีแพทย์ เมื่อเราได้รับการผ่าตัดเราจะรู้สึกอย่างไร
อืม
ให้อาจารย์หมอได้ฝากตอนนี้สักนิดนึงครับอาจารย์ครับ
อ่า ค่ะก็ตามชื่อเลยนะคะตอนแรกเลยวิสัญญีแพทย์หมอผู้ที่อยู่เบื้องหลังและเป็นผู้ที่ปิดทองหลังพระนะคะ
ครับ
คนทั่วไปแล้วอาจจะไม่ค่อยได้ยินชื่อนี้นะคะหรือว่าไม่รู้จักเลยนะคะว่าวิสัญญีแพทย์คืออะไรนะคะวันนี้ทุกคนก็ได้มารับฟังกันแล้วนะคะว่าบทบาทของพวกเราเนี่ยมีอะไรบ้างก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนก็เป็นรู้สึกวางใจรู้สึกสบายใจนะคะ
อืม ครับ
ทุกครั้งเนี่ยที่ท่านเข้ามาระงับความรู้สึกนะคะหรือว่าเข้ามาผ่าตัดเอ่ยอย่างเงี้ย ก็จะอยู่ภายใต้การดูแลของวิสัญญีแพทย์ทุกท่านนะคะวิสัญญีแพทย์ทุกท่านเนี่ยเราพร้อมที่จะคลายความกังวลให้กับทุกท่านนะคะ
ครับ
คำถามทุกคำถามที่ท่านมีความกังวลหรือว่าทุกสิ่งที่ท่านมีคำถามที่อยู่ในใจก่อนที่ท่านจะดมยาสลบหรือระงับความรู้สึกไปเนี่ยท่านสามารถถามวิสัญญีแพทย์ได้ทุกครั้งทุกที่เลยนะคะเพราะว่าก็เป็นบทบาทหนึ่งของเรานะคะในการที่จะคลายความกังวลหรือคลายความสงสัยของคนไข้ก่อนที่จะระงับความรู้สึกนะคะในระหว่างการผ่าตัดนั้นแล้วเนี่ยก็เราก็จะอยู่ดูแลกับท่านนะคะจนกว่าท่านจะออกไปหอผู้ป่วยนะคะก็จะอยู่ตลอดทั้งการผ่าตัดเลยเราจะอยู่ข้างๆนะคะไม่ไปไหนเลยก็จะทำให้ท่านเนี่ยหลับแล้วก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติในระหว่างการผ่าตัดนะคะก็คือหลับนิ่งๆสบายๆเลยค่ะแล้วมาตื่นอีกทีอยู่ในห้องพักฟื้นเนาะ
ค่ะ อื
และอยู่ในห้องพักฟื้นปุ๊บเนี่ยเราก็จะดูแลท่านอย่างใกล้ชิดนะคะ หากท่านมีอาการปวดแผลหรือท่านมีอาการคลื่นไส้อาเจียนหลังผ่าตัดเนี่ยเราก็จะมีการดูแลให้นะคะ แล้วก็แน่ใจว่าท่านเนี่ยปลอดภัยจากการดมยาสลบเนี่ย
ครับ
ท่านก็จะกลับเข้าไปหอผู้ป่วยนะคะ ซึ่งตรงนี้แล้วเนี่ยอยากให้ผู้ป่วยทุกท่าน หรือว่าผู้รับฟังทุกท่านนะคะ วางใจนะคะ แล้วก็เชื่อใจเราทุกคนนะคะว่าทุกครั้งที่ท่านเข้าห้องผ่าตัดท่านจะมีความปลอดภัยอย่างมากที่สุดแน่นอนค่ะ
โอ้โห ฟังอาจารย์แล้วอุ่นใจแทนผู้ที่จะได้รับการผ่าตัดหรือผู้ที่มาใช้บริการของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเราเลยนะครับผม
อา ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์หมอมากๆ อีกครั้งหนึ่งได้มาถ่ายทอดเรื่องราว ในมุมมองที่หลายๆท่านอาจจะไม่เคยเห็น ไม่เคยได้รับรู้มาก่อน
อืมใช่แล้ว
แล้วรู้สึกอุ่นใจรู้สึกวางใจอยู่ในมือของวิสัญญีแพทย์ อยู่ในความดูแลของอาจารย์หมอเฟิร์ส แล้วก็ทีมของบุคลากรทางการแพทย์ของเราแล้วสบายใจอุ่นใจแน่นอน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับผม วันนี้ขอบคุณอาจารย์หมอเฟิร์สอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบพระคุณ
ขอบคุณค่ะอาจา
ค่ะขอบคุณค่ะขอั
มากคร บ
รย์
บคุณค่ะ
ขอบพระคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ภูริพงษ์จันทิมาครับ อาจารย์ประจำภาควิชาวิสัญญีวิทยาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ วันนี้เวลาหมดแล้วครับ
ค่ะ
เราทั้งสามคนต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ